สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กันนะคะ ก็จะมานำเสนอในส่วนของพระในหีบ ในส่วนของชมรมอนุรักษ์เราอ่ะมีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะ ถึงได้ซื้อมาได้ อันนี้กันก็จะเอามาให้กับสมาชิก แล้วก็ FC ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับพระในหีบของชมรมเรา เราเช่ามาหลายหีบอยู่เนาะแล้วก็ตรวจสอบแล้ว ทั้งกล้องพันเอ็กทั้งเครื่องตรวจมวลสารทั้งกายภาพนะคะ ทั้งพิมพ์รูปพิมพ์รูปทรงนะคะ เราก็ยังเชื่อมั่นในส่วนของพระที่เราเช่ามาเนาะ เพราะว่าเราเช่าเนี่ยพระในราคาที่สูงพอสมควร เราแล้วมันไม่ใช่ปริมาณที่พอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่กายภาพเบื้องต้นที่ได้มาเนี่ย ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าไขเนาะ ก็ยังถือว่า ทันยุค อยู่ในช่วงแล้วก็มีหลายพิมพ์ทรงมาก อันนี้กันก็จะเอามาให้กับสมาชิกดูอีกครั้งหนึ่งในส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวกันจะให้อาจารย์เชษฐ์เนี่ย ตรวจสอบในส่วนของกายภาพให้กับสมาชิกดูก่อน นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้พี่เชษฐ์ ตรวจให้ดู
ครับอันครับนะครับและนี่ก็เป็นองค์ตัวอย่างนะครับ ที่เราหยิบมานะครับนี่เป็นพระพักตร์ท่านนะครับก็เห็นมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับมี เม็ดทองนะครับเม็ดเงินแล้วสีเขียวนี่น่าจะเป็น ลักษณะเป็นหยกด้วยเลยนะครับ มีพระพักตร์เขานี่เป็นหน้าอกเขานะฮะ
อันนี้แม่เหล็กน่าจะดูติด
อยู่ติดนะครับเป็นเหล็กนะฮะมีเหล็ก ไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงนะครับมีสีแดงมวลสาร ลักษณะเป็นซุ้มกอนะครับ มีเกล็ดแล้วนะฮะ มีรอยแตกลานสวยงามเลยนะฮะ
อันนี้พระอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะอยู่ในหีบกันไม่ได้เอามาล้างไม่ได้เอามาทำอะไรเลยเนาะ เลยเห็นสภาพชัด
นะครับชัดเจนเลยนะฮะ ลักษณะเป็นไขเลยนะครับตรงนี้
สภาพโดยรวมนะคะของพระในหีบ ของเราจะโชว์ตัวขององค์พระให้ดูเลยนะคะว่า
มันชัดเจนนะ
ชัดเจน
ลักษณะชัดเจนนะฮะ มีเป็นไขเป็น เส้นใหญ่แล้วนะฮะ นี่ครับที่ฐาน
อันนี้แล้วในส่วนของการเนี่ยกันก็จะมีในส่วนของการตรวจมวลสารด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยในส่วนของกล้องพันเอ็กเครื่องตรวจมวลสารกันก็จะนำไปในส่วนของงานประกวดที่กันจะจัดเร็วๆนี้นะคะ ในวันที่2ในวันอาทิตย์นี้นะคะ ถ้ายังไงเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะคะ ร่วมงานประกวดกับทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะกันเป็นประธานจัดงานนะคะ แล้วก็มีอาจารย์เชษฐ์แล้วก็กรรมการอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ในส่วนของงานประกวด ก็เรียนเชิญกับสมาชิกนะคะ เข้าประกวดในวันที่2วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้เหลือเวลาอีก3วัน 3 วัน 4 วันนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะที่ตึกพุทธวิชาลัย ราชภัฏบางเขนเรานี่เองนะคะตรงวงเวียนหลักสี่เลยกันอยู่ตรงนั้นเลยนะคะถ้ายังไงถ้าติดต่อเข้าไม่ถูกหรือยังไงโทรเบอร์ น้องกันได้นะคะก็เดี๋ยวกันจะขึ้นเบอร์ให้ด้านล่างแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามาไม่ถูกจริงๆโทรหาน้องกันนะคะ
ครับนี่เป็นด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะฮะ รอยแตกลานนะฮะ เป็นไข มีซุ้มเม็ดซุ้มโกเม็ดมวลสารต่างๆ ค่อนข้างเยอะ เนื้อจะ นุ่มๆนวลๆเลยนะ มีไขสวยงามเลยนะครับ พระค่อนข้าง ดูแลเก่าเลยนะฮะเก่าจริงๆนะครับนี่ทำไม่ปลอมไม่ได้แน่นอน นะฮะ
กายภาพเบื้องต้นนะคะเราดูกันได้เลยจากกล้อง 1000X นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตรวจมวลสารอีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบไหน
ครับตรวจมวลสารแล้วนะครับอย่าง องค์นี้ ที่ติดมากันนะฮะก็มีซิลิคอน 69% นะครับ มีแคลเซียม 24% สแกนเดียมนะครับ 5% นะครับมีเหล็กอยู่ 0.2% นะฮะแล้วก็มีธาตุต่างๆ หลายธาตุนะครับมีทองแดงมีอาร์เซนิกมีทองคำด้วยนะครับ 0.03 นะฮะ ธาตุค่อนข้างที่จะเยอะเยอะเลยนะครับ
ค่ะธาตุหลักที่มีอยู่ในองค์พระนะคะก็เยอะเยอะมากนะคะในส่วนของที่ตรวจออกมานะคะในส่วนของเราเนี่ยเราก็ยังยืนยันนะคะในการตรวจของเราแต่ละครั้ง นะคะว่าเรายังอยู่ในมาตรฐานอยู่นะคะก็คือการตรวจแต่ไม่ได้หมายความว่าจะตรวจแล้วจะรู้อายุพระมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะอันนี้คือการตรวจเบื้องต้น เพื่อให้เราเรียนรู้แล้วต่อไปว่าพระองค์เนี้ยถึงยุคเก่าเก่ามากน้อยแค่ไหนเนาะ ว่าจะยังไงต่อเนี่ยกายภาพเบื้องต้นเขานะคะดูได้
นะฮะ มีตัด รอยบุ๋มรอยแยกนะครับแล้วมีทองด้วยนะครับเป็นขีด นะครับ ก็ใช้หลักการเทียบเคียงนะฮะ ของเก่า
เนื้อเขาจะหนึบนุ่มมากนะคะพระสวยถ้าว่าส่องเข้าไปดูในเนื้อจริงๆอ่ะสวยมาก
นะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างพระนะฮะ ที่อยู่ในหีบนะครับ
ในหีบ
อันนี้ออกมาเป็นตัวอย่างนะฮะเดี๋ยวถ่ายชัดให้ดูนะฮะ
ค่ะ และพระในส่วนของในหีบเนี่ยการจะไปแบ่งบูชานะคะในงานประกวดให้กับสมาชิกที่สนใจนะคะก็ติดต่อได้หน้างานเลยนะคะองค์ละ 3,000 บาทเนาะถือว่าเราเอา กันเนี่ย ปล่อยให้เช่าบูชาชุดเนี้ยกันก็จะไปสร้างโบสถ์ที่
101
ร้อยเอ็ดนะคะกันก็จะไปสร้างโบสถ์ที่ร้อยเอ็ดให้กับร่วมถือว่าเป็นการร่วมบุญกันอีกครั้งหนึ่งอีกต่อหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่าชุดเนี้ยที่การปล่อยมันก็มีอยู่แค่นี้เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะไม่เหลือเยอะแล้ว
ไปเยอะแล้วนะฮะ
ค่ะเพราะว่าเราเงินที่เราได้มาเราจะแบ่งส่วนหนึ่งไปสร้างโบสถ์ ที่ร้อยเอ็ดแล้วเดี๋ยวกันเนี่ยจะลงโพสต์ให้สมาชิกดูนะคะว่าเราจะไปทำกันที่ไหน ถ้ายังไงถ้าสมาชิกสนใจนะคะ ก็ กันอาจจะไปหน้างานอยู่แล้ว รอบนี้นะคะ ในวันที่2เราถ้าใครสนใจก็ไปดูหน้างานได้นะคะ มีแบ่งปันให้เช่าบูชาแล้วก็มีให้ศึกษานะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วันที่2กรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ วันอาทิตย์นี้แล้ว นะคะ ที่ราชภัฏบางเขนตึกพุทธวิชาลัยหัวมุมหลักสี่เลยค่ะตรงเราอยู่ตรงหัวมุมหลักสี่เลย
อาหารเครื่องดื่มฟรีนะครับ
ฟรีทั้งงานนะคะ แล้วก็เราก็ยังเอาในส่วนของเครื่องพันเอ็กเครื่องตรวจมวลสารไปให้ความรู้กับสมาชิกที่ เอาพระเข้าไปตรวจในงานนะคะ ฟรีทั้งงานนะคะ ยกเว้นค่าคูปองเนาะ <laughs> นะคะ
นะฮะตรงนี้ก็จะมีอาจารย์ต่างๆที่อยู่ในวงการ
ใช่ค่ะ กรรมการแต่ละท่านนะคะ
เก่งๆทั้งนั้นนะฮะ
ก็ชำนาญเชี่ยวชาญแต่ละสาย นะคะ ในส่วนของหลวงปู่ทิม พระสายวัง พระสามหลวง แล้วก็ในส่วนของบางขุนพรหมก็มีอาจารย์สุเทพ ในส่วนของสามหลวงเราก็จะเป็นอาจารย์พลนำทีมนะคะ แล้วก็สาย วัง สกุลวังนะคะ ก็จะเป็นแม่หมูเรา นะคะ แล้วก็หลวงปู่ทิมก็ยังเป็นคนจากระยองนะคะ ในส่วนของบ้านค่ายเหมือนกันมาเองเนาะ
นะครับ
แล้วก็กิ่งธินบัญชรก็อาจารย์ธีรศักดิ์ฉัตรทอง
อาจารย์ต้นนะฮะ
ค่ะ
ก็นะครับในพระในหีบก็มีหลายแบบเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ก็อยากชมก็ไปดูในงานได้นะครับมี หลายแบบหลายเนื้อหลายพิมพ์เลยนะครับสวยๆทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะสวยๆ
รายได้ก็ไม่นำไป บริจาค สร้าง
แบ่งส่วนหนึ่งไปสร้างโบสถ์ วัดป่านานวล
นะครับ รอย จุดแยก ตั้งชัดเลยนะครับก็ นะครับมาเจอกันวันที่2กรกฎาคมนะครับ256ราชภัฏพระนครบางเขนหลักสี่นะครับ
ค่ะ เราไปเจอกันที่งานนะคะ อีกไม่กี่วันนี้อย่าลืมนะคะ เตรียมพระให้พร้อมเนาะเตรียมพระเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วเราไปเจอกันที่งานนะคะ
ครับ
อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันวันอาทิตย์นี้เองนะคะ
ครับ โทรสอบถามได้นะครับ
ค่ะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงโทรติดต่อเดี๋ยวกันจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แล้วก็กันก็จะมีในส่วนของหลวงปู่ทิมไปโชว์ในงานด้วยนะคะ อันนี้ของแท้ออกจากวัดเลย นะคะ ในปี ประมาณ2514 2514ประมาณนี้พระชุดนี้ที่ออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานค่ะ ที่ตึกราชภัฏบางเขนตึกพุทธวิชาลัยแล้วเราไปเจอกันที่งานนะคะ อย่าลืมนะคะการฝากงานประกวดของชมรมอนุรักษ์ของน้องกันไว้ด้วย แล้วเราไปเจอกันที่งานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ